มาต่อด้วยช่วงภาษาพาเพลินกับอาจารย์จินนี่ค่ะ อาจารย์จินตนาวัชรโพธิกรวันนี้นำคำศัพท์เกี่ยวกับการท่องเที่ยวชุมชนมาฝากเราค่ะ ภาษาพาเพลินกับอาจารย์จินนี่
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะ อยู่กับอาจารย์จินนี่เช่นเคยค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาเรียนรู้ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับนี่เลยค่ะ การท่องเที่ยวชุมชนกัน หรือภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า community based tourism community based tourism community ตัวแรกค่ะ หมายถึงชุมชนค่ะ แล้วก็เว้นวรรคนิดนึงนะคะ ตามด้วยคำว่า based tourism base ตัวนี้หมายถึงเอามาเป็นฐานนะคะ ก็คือการท่องเที่ยวที่ใช้ชุมชนเป็นฐานนั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าพอพูดถึงคำนี้เนี่ยทุกคนรู้จักดีนะคะ โดยเฉพาะจังหวัดบุรีรัมย์เราค่ะ ก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวทั้งทางวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดเราอ่ะอยากจะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในชุมชน ให้นักท่องเที่ยวต่างชาติรู้จักมาลองใช้ประโยคนี้กันนะคะ เช่น Welcome to our village. Welcome to our village. Village ตัวนี้หมายถึงหมู่บ้านค่ะ เพราะฉะนั้นยินดีต้อนรับสู่หมู่บ้านของเรานะคะ ถ้าอยากจะเพิ่มให้เฉพาะลงไปหน่อยนะคะ ชื่อหมู่บ้านอะไรเราใส่ขยายลงไปค่ะ อย่างเช่น Welcome to สนวนนอก Village หรือ Welcome to โนนสมบูรณ์ Village Welcome to ยายแย้ม Village Welcome to เจริญสุข Village หรือ Welcome to โคกเมือง Village ก็ได้ค่ะ อีกประโยคหนึ่งนะคะ This is a traditional Thai house. This is a traditional Thai house. นี่คือบ้านไทยแบบดั้งเดิมเลยนะคะ เชื่อว่าเวลาที่นักท่องเที่ยวมาเนี่ย เขาก็ต้องมีโอกาสเห็นบ้านไทยๆใช่ไหมคะ เราก็แนะนำบอกเขาได้ และเมื่อต้องการแนะนำอาหารท้องถิ่นค่ะ ลองพูดว่า We use local ingredients for our community's garden. We use local ingredient for our community's garden. ก็คือเราอะใช้วัตถุดิบท้องถิ่นจากสวนของชุมชนเลยนะคะ local คือท้องถิ่นค่ะ ingredient ingredient แปลว่า วัตถุดิบค่ะ ต่อมานะคะคำศัพท์ที่น่ารู้เกี่ยวกับการท่องเที่ยวชุมชนกันค่ะ คำนี้เลย homestay แน่นอนหลาย ๆ ท่านมี homestay ในชุมชนด้วยใช่ไหมคะ homestay ตัวนี้เขียนติดกันนะคะ homestay H O M E S T A Y homestay ก็คือการพักอาศัยกับครอบครัวในท้องถิ่นนั่นเองค่ะ อีกคำหนึ่งค่ะ cultural exchange cultural exchange ก็คือการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมค่ะ คำที่สามค่ะ local crafts local crafts งานหัตถกรรมท้องถิ่นค่ะ ต่อมาเลยนะคะ traditional knowledge traditional knowledge ภูมิปัญญาดั้งเดิมค่ะ และคำศัพท์คำสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ sustainable tourism sustainable tourism คือการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนั่นเองค่ะ หากมีนักท่องเที่ยวนะคะที่ถามเกี่ยวกับกิจกรรมในชุมชน เราก็สามารถตอบได้ค่ะว่า We offer traditional cooking classes every morning. We offer offer แปลว่าเราเสนอค่ะ offer คือเสนอให้จำได้ไหมคะ มีครั้งหนึ่งน่าจะหลายครั้งอยู่นะคะ ที่อาจารย์จินนี่สอนไปแล้วคำนี้ We offer traditional cooking classes every morning ก็คือเราอะมีคลาสสอนทำอาหารไทยแบบดั้งเดิมทุกๆเช้าเลยนะ หรือ You can join our silk weaving demonstration in the afternoon. You can join our silk weaving demonstration in the afternoon. ก็คือคุณน่ะสามารถร่วมชมการสาธิตการทอผ้าไหมในช่วงบ่ายได้นะคะ เอาเป็นว่าการสื่อสารภาษาอังกฤษเบื้องต้นเหล่านี้ค่ะ จินเชื่อว่าจะช่วยให้เราชุมชนเนี่ยสามารถที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติได้อย่างอบอุ่นค่ะ ก็จะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในชุมชนจังหวัดบุรีรัมย์เราให้เป็นที่รู้จักในระดับสากลด้วยนะคะ อย่าลืมค่ะว่าตอนนี้เนี่ยเรามีอีเวนต์ต่างชาติไม่ว่าจะ MotoGP เอ่ยต่างๆนะคะ ที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเข้ามาในจังหวัดเรามากค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างน้อยถ้าเราแค่คุยกับเขาได้ทักทายเขาได้เนี่ยเชื่อว่าจะสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวได้อย่างแน่นอนค่ะจากวันนี้หมดเวลาอาจารย์จินนี่แล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่อยู่ด้วยกัน Thank you so much for today. Bye. สวัสดีค่ะ
นับถอยหลัง MotoGP World Championship สองพันยี่สิบห้า สนามแรกที่บุรีรัมย์จะเริ่มขึ้นในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ถึงวันอาทิตย์ที่ สอง มีนาคมแล้วนะคะคุณผู้ฟังอีกไม่กี่วันแล้วค่ะ นักบิดแล้วก็ทีมงานรวมทั้งแฟนๆก็จะหลั่งไหลมาที่บุรีรัมย์บ้านเรา เพราะฉะนั้นหน้าที่ของพวกเราชาวบุรีรัมย์ก็คือให้การต้อนรับเขาด้วยน้ำใจไมตรีอันดีงามตามประสาของคนบุรีรัมย์นะคะคุณผู้ฟังขอบคุณอาจารย์จินนี่ค่ะ